สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขาเหมือนเดิมครับผมและวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวอุลตร้าแมนแอสตร้านะครับผมปรบมือ สำหรับอาสตราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่เป็นตัวเสริมของเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนนะครับผมก็บทบาทก็ไม่ได้เด่นอะไรมากหรอกครับผมก็เป็น เหมือนอุลตร้าแมนตัวหนึ่งธรรมดาตัวหนึ่งที่ผมมาช่วยเหล่าอุลตร้าแมนทั้งหลายในการต่อสู้ในอีเวนต์ต่างๆของซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับโอเคก็เราจะมาพูดถึงประวัติของอัสตราก่อนเลยครับผมเอาประวัติส่วนตัวก่อนอัสตราเนี่ยจะมีส่วนสูงอยู่ที่ห้าสิบเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ตันแล้วก็บ้านเกิดของเขาก็คือดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็การปรากฏตัวของเขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบสอง ของอุลตร้าแมนเลโอซึ่งตอนนั้นมีชื่อตอนว่าพี่น้อง เลโอ วี เอส กับพี่น้องสัตว์ประหลาดนั่นเองครับผมก็สำหรับประวัติของอัสตรานะครับผมประวัติก็คือเขาเป็นน้องชายของเลโอครับผม ก็ เขาก็อาศัยอยู่ที่ดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด มาตั้งแต่เกิดนะครับผมก็แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ มนุษย์ดาวแมกมาได้มาทำการบุกโจมตีดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด จนวอดวายและในตอนนั้นเลโอก็ได้พยายามเข้าไปช่วยน้องชายของเขาก็คืออัสตราแต่อัสตราก็ไม่สามารถออกมาจากซากที่เขาติดอยู่ได้ครับผมเลยทำให้เลโอต้องจำใจหนีออกจากดาวนั้นแล้วก็ทิ้งอัสตราเอาไว้ครับผมหลังจากนั้นไม่นานตัวของอัสตราก็ได้ถูกช่วยเหลือโดยอุลตร้าแมนคิงครับผมแล้วก็อุลตร้าแมนคิงก็ได้เล่า ให้อัสตราฟังว่าตอนนี้เลโอก็ยังมีชีวิตอยู่และก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ของเขาอยู่ที่โลกเลยทำให้อัสตราในตอนนั้นรีบมาช่วยเลโอในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดสองพี่น้องตัวหนึ่งครับผม ไม่ใช่ตัวหนึ่งสี่สองตัวครับผมซึ่งในตอนนั้นเลโอก็กำลังจะถูกลุมและก็ถูกลุมสกรรมซะไม่เหลือท่าเลยแต่ตอนนั้นอัสตราก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันแล้วก็ทำการร่วมมือต่อสู้กันกำจัดสัตว์ประหลาดสองพี่น้องนั้นไปได้ครับผมและนี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของอัสตราในตอนนี้ครับผมหลังจากนั้นการปรากฏตัวครั้งที่สองของอัสตราก็มาปรากฏตัวในตอนที่อัสตรานั้นได้ถูกจับตัวไปอีกแล้วครับผมการจับตัวไปครั้งนี้เป็นการจับตัวไปของมนุษย์ดาวบาบาลูนครับผมที่อัสตราโดนจับตัวไปแล้วก็โดนแช่แข็งไว้ที่ดาวดวงหนึ่งครับผมซึ่งในตอนนั้นตัวบาบาลูนก็ได้ทำการปลอมตัวเป็นอัสตราแล้วก็ไปขโมยอุลตร้าคีจากดาวอุลตร้าแล้วก็ในการที่ขโมย อุลตร้าคีนั้นเลยส่งผลทำให้ดาวอุลตร้าเกือบพุ่งชนโลกแต่สุดท้ายแล้ว ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเลโอก็ได้เอาอุลตร้าคีไปคืนที่ดาวอุลตร้าไว้จน ได้จนสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยอัสตราออกมาจากดาวดวงหนึ่งที่เขาโดนแช่แข็งครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้อัสตรารอดตายมาได้อีกแล้วแล้วก็ได้มาร่วมมือกันปราบมนุษย์ดาวบาบาลูนจนสำเร็จครับผมแล้วก็การปรากฏตัวของอัสตรานี่ก็จะปรากฏตัวมาอีกครั้งครับผมแต่การปรากฏตัวครั้งนี้เป็นการปรากฏตัวที่มาในรูปแบบที่ อ่าเรียกได้ว่าครบรอบ สี่สิบ ปีอุลตร้าแมนละกันนะครับผม ก็คืออัสตราไม่ได้ปรากฏตัวหลังในระหว่างนั้นนานมากเลยจริงๆครับผมหลังจากที่ได้ต่อสู้ในอีเวนต์ของมนุษย์ดาวบาบูลูนไป เขาปรากฏตัวมาใน ซีนเล็กซีนน้อยครับผมของอุลตร้าแมนเมบิอุสในตอนที่เขาอะไรในตอนที่อุลตร้าแมนเมบิอุสกำลังจะถูกส่งตัวไปที่ดาวโลกเพื่อที่ไปปฏิบัติหน้าที่บนโลก ในตอนนั้นก็มีอัสตราอยู่ในซีนนะครับ คือ อ่าคล้ายๆกับว่าอยู่ท่ามกลางเหล่าอุลตร้าแมนทั้งหลายที่กำลังหมุนวนเป็นวงกลมรอบอุลตร้าแมนเมบิอุสนะ ก็เป็นซีนเล็กๆน้อยๆแค่ซีนเดียวเองครับผม หลังจากนั้นก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสซึ่งก็เป็นตอนสุดท้ายของอุลตร้าแมนเมบิอุสครับที่เขาได้ใช้ลำแสง Double Flasher ที่เป็นลำแสงที่ประกบคู่พร้อมกับเลโอนะในการทำลายผลึกเคลือบดวงอาทิตย์ที่ จักรพรรดิแห่งความมืดหรือ Emperor ได้สร้างเอาไว้เพื่อปิดบังไม่ให้แสงของดวงอาทิตย์มาที่โลกในตอนนั้นนะครับผม ซึ่งเขาก็ได้ใช้ลำแสงนี้พร้อมกับเลโอและก็เหล่าพี่น้องอุลตร้าในการทำลายผลึกเคลือบดวงอาทิตย์สีดำนั้นได้ครับผม และหลังจากนั้นเขาก็ปรากฏตัวมาอีกครั้งในซีรีส์ของอุลตร้าแมนซีโร่ศึกตัดสินจักรวรรดิเบเรียลกาแล็กติกครับผม ซึ่งใน การปรากฏตัวครั้งนี้ก็เป็นการปรากฏตัวที่มาในรูปแบบตัวประกอบอีกแล้วครับผม และก็การปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับผมในอุลตร้าแมนกิงกะครับผม ซึ่งปรากฏตัวมาในรูปแบบตัวประกอบอีกแล้ว แล้วก็อุลตร้าแมน เอ้ยไม่ใช่อุลตร้าแมนอุลตร้าไฟวิกตอรี่ซึ่งปรากฏตัวในรูปแบบที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปรากฏตัวมาแบบรูปแบบตัวประกอบหรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่ได้ดู แล้วก็การปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของ อ่ะไม่ใช่รูปแบบดิในซีรีส์ของอุลตร้าแมนจีครับผมซึ่งมาเป็นตัวเสริมเล็กๆน้อยๆครับผมและการปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ก็รู้สึกว่าจะมีบทบาทมากกว่าเดิมแล้วนะครับผมหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทน้อยซะเหลือเกิน ก็บทบาทก็มีเยอะนะในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเลโอแต่หลังๆมาช่วงในระหว่างนั้นอ่ะบทบาทน้อยมากแทบไม่ได้พูดเลย แล้วก็ ภาคล่าสุดครับผมเขาก็ได้มีบทพูดกับเขาบ้างนะ ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับคนอื่นมานานในภาคของ Ultra Galaxy Fight Destination Crossroad ภาคล่าสุดนะครับผมที่เป็นภาคของ Ultra Galaxy Fight นั่นเอง ก็ในภาคนี้เลโอกับอัสตาก็ได้ tag team กันกับอุลตร้าแมนเรกูลอสในการกำจัดเหล่า ตัวร้ายแล้วกัน ก็พวกแอบสูลูตนั่นแหละครับผม ก็ได้ร่วมมือกันในการปราบแอบสูลูตในครั้งนั้นไปได้ครับผม แล้วก็ครั้งนี้อัสตาก็ได้มีการรวมพลังกับอุลตร้าแมนเรกูลอสด้วย ซึ่งในฉากนี้เนี่ยมันมากเลย ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการปรากฏตัวแต่ละครั้งของอัสตานะ หลังจากนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีการปรากฏตัวกันเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัวนี้ก็บทบาทก็น้อยอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยในความคิดผม แล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมการอัสตานะครับผมถึงไม่มีเขาเหมือนเลโอ แล้วก็ทำไมถึงมีโซ่ติดอยู่ที่ขาข้างซ้ายของเขาครับผม ก็สำหรับบนหัวบนเขาก่อนนะ คือบนเขาเนี่ยตัวของอัสตาที่มันหายไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่อัสตาโดนมนุษย์ดาว เออมนุษย์ดาวอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวนะอ่า อ่าบาบไม่ใช่ไม่ใช่บาบารุนอะไรนะ เอ้ยทำไมอยู่ดีๆก็ลืมอยู่ดีๆก็ลืมเออแมกมาแมกมาแมกมาใช่ใช่แมกมาอยู่ดีๆก็หลงลืมไม่ได้ชื่อมนุษย์ดาวเยอะแยะนะก็สำหรับแมกมาเนี่ยก็ได้ทำการทรมานอัสตาในระหว่างนั้นที่โดนจับตัวมาทำให้อัสตาเขาหักเลยครับผมก็เรียกได้แน่ว่าทรมานจนเขาหักเลยก็ได้หลังจากนั้นก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมมันถึงมีโซ่ก็เป็นเพราะว่า เมื่อตอนนั้นนะครับผมมนุษย์ดาวแมกมาก็ได้จับตัวอัสตาไปเนาะก็ต้องมีการล่ามโซ่กันนิดหน่อยครับผมแล้วก็ได้ล่ามโซ่กันที่ขาของอัสตาซึ่งโซ่เนี่ยมันจะไม่สามารถหลุดออกได้ครับผมใช่ครับมันไม่หลุดไม่สามารถหลุดออกได้แล้วก็จะติดอยู่กับอัสตาไปตลอดชีวิตครับผมสำหรับโซ่นี้ แล้วก็สำหรับท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนอัสตาครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็เห็นได้น้อยมากเลยจริงๆหลักๆที่เราจะเห็นครับผมคืออัสตา Kick แล้วก็ Double Flash ใช่ไหม Double Flasher ที่ใช้ combo กับอุลตร้าแมนเลโอก็ประมาณนี้นะสองสำหรับท่าสองท่านี้ที่ทุกคน เคยเห็นบ่อยๆแต่ว่ามีอีกหลายท่ามากเลยที่ทุกคนยังไม่รู้ครับผมสำหรับท่าแรกนะครับผมท่า Double Flasher ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือการประกบมือสารประกบมือสานมือกับเลโอเพื่อทำการปล่อยเป็นลำแสง Double Flasher นั่นเองซึ่งมีพลังทำลายล้างที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกลำแสงหนึ่งคือ Shooting Beam แล้วก็มี Shuriken Beam Astra Reduction คือการย่อส่วนของตัวเองให้มีขนาดเล็กลงตั้งแต่ศูนย์เมตรจนไปถึงห้าสิบเมตรเลยก็ว่าได้ครับผมแล้วก็สี อ่า Color Timer ครับผมก็คือ Color Timer Flash เป็นการปล่อยพลังคลื่นแสงออกจาก Color Timer ของตัวเองเพื่อที่จะสร้างเป็นคลื่นแสงวาบทำให้ศัตรูรู้ แสบตาไปชั่วคราวครับผมสร้างเรียกได้ว่าเป็นการ stun ศัตรูนั่นเองแล้วก็ลำแสงอิเล็กตรอน Energy Light Sphere ด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็มีอีกลำแสงหนึ่งคือ Astra Iron Punch ซึ่งลำท่านี้ไม่เคยใช้มาก่อนเลยครับผม Astra Iron Punch Iron Punch Iron Punch ซึ่งเป็นการต่อย แค่ต่อยธรรมดาครับผมแค่มันหนักหน่วงกว่าปกตินั่นแหละแต่ท่านี้มันไม่เคยได้ใช้ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ Astra Kick กันนั่นแหละเพื่อปิด job นะนะแล้วก็อีกลำแสงหนึ่งก็คือ เป็นลำแสงที่ทุกคนก็น่าจะ ไม่เคยได้เห็นนะมันเป็นลำแสงที่แบบ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีเพราะว่ามันก็ไม่มีภาพดิมันหายากด้วยเหมือนกันนะผมเอาเป็นว่ามันเป็นอีกลำแสงหนึ่งที่ก็ทำลายล้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนอาสตานั่นเองครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน